สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพระเครื่องพระลึกลับทั่วไทย อี พี ที่ห้าสิบแปดนะคะ วันนี้มีพระสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องหน่อยนะคะ พระเครื่องพระลึกลับทั่วไทย อี พี ที่ห้าสิบแปดนะคะ มาเริ่มรายการที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการที่หนึ่งพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนื้อผงนะคะ ด้านนี้ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สอง พระกิ่งมารสะดุ้งหลวงปู่บุญมานะคะ พระ พระกิ่งมารสะดุ้งหลวงปู่บุญมานะคะ รายการที่สองนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ เห็นชัดไหมคะพี่ๆนี่ค่ะ นี่นะคะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ พระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนนะคะ รายการที่สี่นะคะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบ้านะคะ ข้างหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะ เอ้ยขอโทษค่ะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หก เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิมปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่หกค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้านะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินเงินนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองพระปิดตาหลวงปู่จีน พิมพ์แข้งหมอนนะคะ พระปิดตาหลวงปู่จีน ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เหรียญพ่อดิ่งวัดบางงัวนะคะ เหรียญพ่อดิ่งวัดบางงัว แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย รายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นเต่านะคะ แต่หนูไม่ทราบเหมือนกันนะคะ พี่ๆ ว่าเป็นที่ไหนนะคะ เป็นเต่า เป็นเต่าแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกพระพุทธชินราชนะคะ สองสี่หกศูนย์ พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปกันค่ะ ต่อไปกันนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการที่สิบแปดเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดพระพิมพ์ พระพิมพ์ประธานกีบบัวใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด พระพิมพ์ประธานหลวงกีบบัวใหญ่นะคะ พระพิมพ์ประธานกีบบัวใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ใส่กรอบสวยๆเลยค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม พระพุทธพระพุทธชินราชสองสี่หกศูนย์นะคะ พระพุทธชินราชสองสี่หกศูนย์เลยนะคะ ใส่กรอบมาด้วย รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้า พระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่ สวยๆเลยค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า พระกิ่งชินบัญชรนะคะ หลวงปู่ทิม สวยๆเลยนะคะ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด ขอโทษนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหก เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะคะ เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด หลวง เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุข รายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้า เต่าสุขใจหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เต่าสุขใจหลวงปู่หลิวนะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบ เหรียญพระพุทธ เหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้านะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจรายการไหน แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปด นะคะ ถ้าสนใจรายการไหน โทรมาได้เลยนะคะ รายการละสามร้อยบาทนะคะ รายการละสามร้อยบาทนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่ห้าสิบแปดนะคะ มีสามสิบรายการนะคะ ขอบคุณนะคะ